แล้วก็แคลเซียมคาร์บอเนตอะ
อ่า
เห็นไหมข้าวตอนเนี้ยเห็นไหมพี่ดูนะร้อนกลางวันร้อนหัวแทบแตกเลยร้อนมาก
อ่า
แต่ทำไมข้าวพี่ยืนได้สบายล่ะ
อืม
เพราะตัวแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยช่วยให้พืชเนี่ยทนทานต่อสภาวะอากาศที่ร้อนจัดหนาวจัด
อืม
ระบบรากเดินเชื้อราถูกฆ่าทิ้ง
อืม
พืชหาอาหารได้ใบสังเคราะห์แสงได้คลอโรฟิลเดิน
อืม
ยังไงก็สมบูรณ์พี่
อืม
ผมสังเกตขนาดนี้เนี่ย
อืม
ไม่งั้นผมถอดตรงนั้นผมจะบอกพี่ใจผมทำตำหนิไว้นะ ผมหันมาหาจริงผมหันมาหาพี่ใจผมยังยิ้มกุ้มกิ่มกุ้มกิ่ม
เออ
พอขึ้นรถผมบอกพี่รถไม่เกิน3 วันข้าวพี่ใจเนี่ยพุ่ง
อืม
อ่ะจริงที่ผมพูดไหมเนาะ
แล้ว แล้วพูดไปเธอได้จะเชื่อไหม
นะ
เขาพูดตอนนั้นที่พี่แมนเข้าไปดูเธอเชื่อไหม
ข้าเชื่อเพราะข้าดูคลิปเนี่ย
เหรอ เหมือนแบบเราก็ใส่จังเลยพี่
นี่เขาไม่เชื่อ
อืมเพราะเราผมไม่ค่อยได้สนใจเรื่องไอ้
เออ
TikTok อะไรเลย
เออ
อืม แล้วก็ ปุ๋ยยูเรียทั้งๆที่ว่าเออจะทำให้แบบเขียวปืดๆก็ใส่จังเลยเดินพรมวนวน
อืม
มันก็ไม่
ตอนนั้นดูวิดีโอนะคลิปวิดีโอที่พี่แมนไปนั่น
อืม
ดูแล้วก็จะแคป อันนี้ก่อนแคปไว้ เอาพอหลังก็แคปไว้ไปให้เขาดูเนี่ยเขาเป็นอย่างเรา
อืม
เขาเนี่ยอันนี้ไอ้ก่อนเนี่ยแล้ววันนี้อันหลังเนี่ยเขาหายเนี่ย
อืม
ว่า เธอลองซื้อมาใช้ลูกสองลูกก่อนเถอะว่าจะไปสั่งยังไงว่าลูกสองลูกเขาจะสั่งยังไง
ไม่รู้มันจะได้ผลหรือเปล่าก็เราก็ไม่รู้แฮะแรกๆแฮะ
เออ แล้ว
บอกเขาบอกว่า มันได้ผลไม่ได้ผลอย่างน้อยค่าว่าดินมันต้องดีขึ้นว่างั้น
อืม อืม
อืม
แล้วตอนนี้แพงไหมสรุป
ไม่แพงนะ
ไม่เพลงอ่ะเออ
<laughs>
แต่ต้องรู้จักใช้นะว่าอันนี้ต้องทำนั้นอันนั้นต้องตรงนี้อ่า
ใช่ครับเราต้องรู้จักใช้
อ่าเราต้องไม่ต้องคล้ายๆต้องรู้จักผสมผสานอะไรอะไรเออ
ใช่ครับ
ไม่งั้น
อันนี้ผมก็พูดชวนคิดนะ
หลายสูตรมา
หลายสูตรมันก็ยัง
เอาอันนี้มั่งเอาตัวนี้มั่ง
อ่า อ่า
มันก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อ่าอ่าเหมือนเดิม
ใส่มากหน่อยมันก็เหมือนเดิม
ใช่ครับแล้วทำไมวันนี้พี่มาบิดนิดเดียวเห็นไหม
อืม อืม
ความเปลี่ยนแปลงในนาพี่คืออะไรตอนนี้
ใช่ค่ามันดีขึ้น
น่าเห็นไหม
อืม
คือคนขายนะพี่สัญชาตญาณคนขายนะอันนี้ผมให้ข้อมูลเลยนะสัญชาตญาณคนขายมันจะพูดยังไงก็ได้
อืม
อืม
ว่าของมันดี
อืม
แต่ต้นข้าวที่อยู่ในนาพี่โกหกไม่ได้
ใช่
อ่าใช่ใช่ใช่อ่านี่ไปเห็นไงถึงว่าเออใช่
ถูกไหมครับ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
จริง
เออ